สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Healthy Fine Day นะครับ เจอกันเช้าๆวันเสาร์แบบนี้ 6 โมงถึง 7 โมงเช้าครับ เช่นเคยครับอาจารย์ซ่า
ค่ะ
ดรอลิสานานา อาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลก็จะมาแนะนำอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเรา
แน่นอน
พูดถึงไข่กันดีกว่าครับ
อือหือ
ไข่เป็นอาหารโปรดของหลาย ๆ ท่าน
ของซาด้วย
แล้วก็เป็นที่พึ่ง <laughs> ยามยาก
มาก
ง่าย ๆ แล้วก็คิดเมนูจากไข่เนี่ยทำกินได้เยอะมากนะ
โดยอาหารไทยเนี่ยนะ
หลากหลายมาก
เกือบทุกเมนูเลยก็จะมีใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แต่วันนี้ไข่ที่เราจะปรุงอาหารนี่ไม่ธรรมดา เพราะอาจารย์ซ่าจะไม่ใช้น้ำมันครับ
แน่ ทำได้หรือ
ก็ไข่ต้มไง ไม่เห็นยากูเลย
ถ กอันนี้หนึ่ง option option แรก
ฮะ
แต่มี option อื่นด้วย
เช่น อาจารย์จะทำไข่อะไรไม่ใช้น้ำมันได้อีก
วันนี้เมนูแรกเป็นไข่ดาวน้ำ
ไข่ดาว
ไข่ดาวน้ำแบบ poached egg
กับ น้ำ ไข่ดาวมันต้องใช้น้ำมันสิครับ มันถึงอร่อย
มันมีวิธีที่ไม่ต้องใช้น้ำมันแต่รสชาตินี่อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ
มากับน้ำ มันจะไปดีได้อะ ฮะแล้วอาจารย์ตั้ง3ไข่อยู่ตรงนั้น <laughs> วางให้เลือกด้วยกันก็มีไข่ต้ม
<laughs> คือ
ไข่ดาว ไข่เจียว เพื่ออะไรฮะ
ค่ะ
จะบอกอะไรฮะ
จะพยายามบอกว่าพลังงาน 3 อย่างนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้อะค่ะ
ครับ
ว่าแน่นอนเรามีไข่หลาย ๆ อย่าง แต่พลังงานเนี่ยโดยเฉพาะน้ำมันที่ใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยมันทำให้พลังงานพุ่งกระฉูดได้โดยไม่รู้ตัว
ใช่เพราะเกริ่นมาแบบนี้รู้เลยว่าไข่ต้มต้องน้อยที่สุด ไข่เจียวเยอะที่สุดใช่ไหม
อันนั้นแน่นอน แต่บางทีคนไม่รู้ว่าแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่
ขนาดไหนใช่ไหมเอาเริ่มจากไข่ต้มก่อนครับ
เนี่ย ถ้าไข่ต้มเนี่ยปกติ 1 ฟองเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 75 กิโลแคลอรี่
75 กิโลแคลอรี่ขยับมาไข่ดาว
อ่ะ 75 ไข่ดาวบางทีเราจะใช้น้ำมันเล็กน้อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
165 กิโลแคลอรี่ double เลยนะนิดๆ 2 เท่าตัวเลยค่ะ
อุ้ย มัน มันเพิ่มไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
option ที่ 3 นะไข่เจียวกลายเป็น
ไข่เจียว
200 บวก
โอ้โห
200 กิโลแคลอรี่บวกด้วยนะ แล้วแต่วิธีการเจียวอีก
จาก 75 เป็น 200 บวก
กลายเป็น 3 เท่าอะค่ะ
เออใช่ประมาณนะ
ถูกไหมประมาณนั้นถ้าเราคิดง่ายๆเลย
ได้ 3 เท่าเลย มันก็อร่อยมากนะอาจารย์ซาใครจะทนกินไข่ต้มได้ทุกวันน่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เพราะเราต้องระวังนะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยอาหารหลายอย่างเนี่ยทุกมื้อบางทีแทบจะมีไข่เจียวมาเป็นอาหารเสริม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพลังงานต้องระวัง
กะเพราไข่เจียวนะฮะก็จะเติมไข่เจียวเข้าไป
ค่ะเพราะฉะนั้น
ไข่ดาวบ้างอ่ะ
ไข่ต้มก็มีทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ไข่ดาวน้ำ
แต่เป็นไข่ดาวน้ำแบบไหน
แบบไหนฮะ
เป็นยำแซ่บไข่ดาวน้ำกับเห็ดโคนญี่ปุ่น
เริ่มมีรสชาติ โอ้โหไฮโซ
ออกจะไฮโซ
<laughs> ลงมือกันเลยดีกว่า
ได้เลย
เริ่มจากไข่ดาวน้ำที่ว่าแน่นอน
อย่างแรกเราทำไข่ของเราก่อนนะคะ
ก็ต้องมีน้ำ
ซึ่งมันมีเทคนิคเล็กน้อยเนาะเราก็ต้มน้ำให้เกือบเดือด
คืออะไรฮะ ให้เกือบเดือด
จะบอกว่าเกือบเดือดเพราะมันเดือดพล่านมากๆเนี่ยถ้าเวลาเอาไข่ลงไปมันจะแตก
อ๋อฮะ
และไข่ขาวมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอน้ำแป๊บหนึ่งมันจะร้อน
เหรอ ฮะ
เราใส่น้ำส้มสายชูก่อนนะคะไปในน้ำที่เกือบจะเดือดใส่ได้เลยค่ะ
ใส่เลยนะฮะ
เคล็ดลับที่2ก็คือแทนที่เราจะตอกไข่โดยตรงลงไปในหม้อเนี่ยมันจะเสี่ยงที่จะแตกเหมือนกัน
ครับ เพราะฉะนั้น
ก็จะตอกในถ้วยเล็กๆก่อน
ออกใส่ไว้ก่อนนะครับ
นะคะ อันนี้ก็คือตอกอย่าให้แตกนะคะ โอเค
เรียบร้อยมือเบามากไม่แตกนะฮะ
ไม่แตก เคล็ดลับที่3อย่าพึ่งมีอีกคือพยายามทำให้เป็นน้ำวนในหม้อที่เราจะต้ม
อ๋อมี 3เคล็ดลับแน่ อ๋อเพื่ออะไรฮะ
นะคะ เราก็สร้างให้จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไข่ก็จะไม่แตกอีกเหมือนกัน
เราก็จะหยอดลงไปตรงกลางนั้น
ใช่ก็คือจะทำให้มันวน พอแซ่บอกว่าพี่ใส่แล้วพี่ค่อยๆหยอดลงไปเลยนะเตรียมตัวนะคะ 1
ได้ครับ พร้อมครับ
2 3อ่ะค่อยๆหยอดลงไป
โอ
เห็นไหมคะ มันก็จะอยู่เป็นตรงกลางอย่างนี้
้วนสวยงามมาก่
ใช คราวนี้ระวัง
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
อย่าให้น้ำเดือดนะ ของเราคือเอาแค่เกือบเดือดดีที่สุด
ฮะอย่าให้เดือดนะฮะ
อย่าให้เดือดมาก
ถ้าเดือดแล้วเดี๋ยวจะแตก
เดี๋ยวจะแตกแล้วมันก็จะพุ่งปรูดขึ้นมานะคะ
ฮะ
คราวนี้ก็รอเวลาให้สุกเลยแค่นั้น
อย่าให้เดือด
เราจะชอบแบบดิบนิดหน่อยมีน้ำข้างในหรือให้สุก อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5-10 นาที อันนี้อยู่ที่ชอบ
อุ้ยน่ากินนะ
เห็นไหมมันจะเป็นกลมๆก้อนๆ
เออดูดีอ่ะดูดีอ่ะ
ต้องรอดูว่ามันจะติดกระทะหรือเปล่าต้องระวังนะคะถ้าด
เออใช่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 จะติดหม้อไหูม
หม้อนิดนึงว่าหม้อมันเป็นแบบไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้เขาสุกหน่อย
เราต้องคนไว้ไม่ให้ติด อีกนิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ สักพักเลยแหละ
สักพักนะไข่เราน่าจะสุกแล้วนะครับจานซ่า
น่าจะสุกแล้วค่ะ
ตักเลยนะฮะ
ค่ะ
ไข่น้ำ ดูสิ
อาจารย์โอ้โหกลมสวยอ่ะ โอเคปิดไฟ
กลมบล็อกเลย
ค่ะ
ย่างเห็ดต่อนะฮะ
ต่อไปเราย่างเห็ดค่ะ
มาแล้วครับเห็ดนี่เราใช้เป็นเห็ดอะไรครับ
อันนี้เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่น
หดเคนเห็ดโคน
นั่นแหละ
เห็ดโคนญี่ปุ่น
เหมือนกัน อันนี้เราย่างไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ คือแค่ให้ย่างให้หอมๆ
ครับ
ย่างแห้งๆก็ได้
ย่างแห้งๆระหว่างย่างเนี่ยผมทำน้ำยำไปเลยนะฮะอาจารย์
ดีค่ะ
น้ำยำก็คนไทยเราคุ้นเคยรู้กันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ส่วนประกอบ standard
หวานเค็มเปรี้ยวนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยชิมนะ
ค่ะ ค่อยๆเติม
เค็มน้ำปลา
ค่ะ
บวกน้ำตาล
และเปรี้ยว
แล้วก็ มะนาว
ค่ะ
คนให้เข้ากันให้ละลายนะฮะ
ค่ะ
พอรวมกันนี่นะ น้ำลายสอเลย พลิกลงมาแล้วนะครับ อาจารย์ซ่าครับวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะกินไข่ได้สักกี่ฟองหรือว่าสัปดาห์หนึ่งสักกี่ฟองเพราะอันเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิกมาก
คนถามกันบ่อย
ใช่แล้วอ่านจากหลายที่ก็จะไม่เหมือนกันอาจารย์ซ่าเนี่ยถามอาจารย์ซ่าอาจารย์ซ่าบอกหลายเชื่อแล้ว
สับสนมากใช่ค่ะ รู้สึกกดดันนิดๆงานวิจัยล่าสุดที่เขาเรียกงานวิจัย
<laughs>
Framingham
ล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดก็คือมันเป็นงานวิจัยที่เขาดูว่าเก็บผลระยะยาวดูว่าคนคนหนึ่งทานไข่เฉลี่ยที่เท่าไหร่แล้วก็มีผลเช่นโรคที่ตามมาเนี่ย
ครับ อ่า
หลายๆปีถัดไปเนี่ยเขาก็สังเกตดูว่าในคนปกติที่มีสุขภาพดี
อ๋อ ครับ อืม
สามารถทานไข่ได้ทุกวัน
อืม
โดยที่ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงที่จะไปเป็นโรคหัวใจหรือโรคอื่นๆตามมาอันนี้ที่เขายืนยันนะคะ
อืม ทุกวันวันละกี่ฟองครับ
ทุกวันวันละ1 ฟองได้ไม่มีปัญหาแต่งานวิจัยเขาก็บอกว่าถ้าคุณมีโรค
หนึ่งฟองไม่มีปัญหา อืม
จะเป็นโรคความดันหรือจะเป็นโรคเบาหวานหรือโรคหัวใจเนี่ยควรจะ
ครับ
limit ควรจะจำกัดปริมาณเล็กน้อยนะคะ
เหลือเป็นเท่าไหร่ดีฮะ
ก็จะบอกที่ละ 2-3 ฟองนะคะ
อาทิตย์โอ้ย2 ถึง 3 ฟองเองเหรอ
ใช่
ถ้าสมมุติบางท่านอาหารเช้าเนี่ยไข่ดาว2 ฟองเลยอย่างเงี้ย ในมื้อเดียวในวันเดียวเลยอย่างนี้เยอะไปไหมฮะ
จริงๆก็ได้อะค่ะแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าโอเคอาทิตย์นั้นฉันอาจจะต้องพอละ
อ๋อ
นะคะ
ให้ใช้สติในการกินไข่
มีโควต้านิดนึงนะคะ
โควต้าถ้าคนปกติวันละฟอง
ค่ะ
ได้
ใช่
ถ้าคนไม่ปกติมีโรคมีอะไรอยู่ที่
ไม่ปกติ
ต้อง
ดูแลพิเศษหน่อย
เรื่องอะไรคอเลสเตอรอลฮะ
คอเลสเตอรอลความดันโรคหัวใจโรคเบาหวานที่เป็นที่มาเป็นเพื่อนกันหมดอะค่ะควรจะต้องระวังเพราะพวกนั้นมันลิงก์ไปถึงโรคหัวใจหมด
อ๋อ ครับ เอาล่ะ
อันนี้เห็ดสุกสว่าน่าจะแห้งแล้ว
ฝั่งนั้นแห้งแล้ว
ก็วางนะคะอันนี้เขารอ
ฝั่งนี้ก็จะลงพวกแครอทกับ
ค่ะ
หอมแดงแล้วนะฮะ น้ำยำพร้อมครับ
ค่ะ
รสเด็ดเผ็ดแน่
อันนี้เห็ดเราก็น่าจะได้กลิ่นเริ่มออกนะคะแล้วก็แห้งแล้วจากที่เราล้างเนี่ยเราก็นำไปคลุกในน้ำยำได้เลย
นะฮะ อ๋อให้เข้าเนื้อเลย
ค่ะ อันนี้เขาก็จะซึมน้ำของเรานั่นเอง
ใช่
<laughs> โอเคแจ่ม
พร้อมนะฮะเสิร์ฟนะฮะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ยำเห็ดโคนญี่ปุ่น
มีไข่ดาวน้ำหรือโพชเอ็กของเรานั่นเอง
มาแล้ว จะใส่ตรงไหน
ข้างบนเลยค่ะ
ดาวน้ำ อดใจไม่ไหวแล้ว
ว้าว
อยากชิมแล้ว ชิมเหอะ
เอาเลย
ดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไง
หนูขอเจาะไข่ได้ไหม
เอาเลยได้เลย
หนูอยากรู้ว่ามันสุกไหมอ่ะนี
สุกสิโอ้กำลังดีกำลังดี
่แล้วแต่คนชอบเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
นี่
ต้องมีไข่ด้วย
ค่ะ
ตามด้วยเห็ด เห็ดที่เผ็ด <laughs> เป็นไง
อืม รสยำรสเผ็ดมันไปตัดกับ ความมันของไข่ได้อย่างดีอ่ะ
อาหารนี้ต้องดมก่อนนะ แล้วยำเนี่ยมันกลิ่น
เมื่อกี้อดใจไม่ไหวเลยกินไปเลย ไม่ต้องดมต้องเดิมอะไรแล้วค่ะ
อืม
เป็นไง ชอบตรงไอ้เห็ดมันกรึบๆอ่ะมันเข้ากับไข่ได้ดีอ่ะ
อืม อืม ใช่ แล้วไข่ก็อร่อย
อร่อยนิ่มแล้วก็ไม่แห้ง
บางคนบอกมันก็คล้ายๆไข่ต้มไหมแต่ว่าไข่ต้มมันจะแข็งใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะนิ่มความนิ่มอยู่ทั้งไข่แดงไข่ขาวนี่อร่อยมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นการจับคู่ที่ดีมากเลยนะครับ
work มากเลยค่ะ
เอาละได้แล้วหนึ่งเมนูยังมีอีกหนึ่งเมนูในช่วงหน้าครับจะเป็นอะไรครับไข่ที่ไม่ใช้น้ำมัน
ค่ะ มีอีกหนึ่งเมนู
นั่นก็คือ
อันนี้ฟังดูไฮโซมากเลยด้วย
เหรอ
ซูเฟล่ ภาษาฝรั่งเศสหนูไม่ได้
ฝรั่งเศสเลยนะ ซูเฟล่
<laughs> ซูเฟล่
ซูเฟล่
เออประมาณนั้น
ซูเฟล่เป็นขนมนี่
ใช่แต่เราดัดแปลงเทคนิคซูเฟล่มาทำไข่ค่ะ
โอ้โห ไฮโซมากนะ
มาก
เดี๋ยวจะหน้าตาเป็นยังไงอร่อยไหมช่วงหน้ามาชมกันครับ
ค่ะ
ชิม ช่วงเวลาของไข่ไฮโซมาแล้วนะครับซูเฟล่
ซูเฟล่
ซูเฟล่ต้องมีท่าด้วยใช่ไหมซูเฟล่
ต้องใส่สำเนียงนิดนึง ไม่งั้นมันจะไม่บวม
ซูเฟล่
<laughs> อย่างนั้น
ซูเฟล่
ได้เลยได้อยู่
<laughs> แต่ทำไมมีไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มอะไรมาวางแถวนี้คืออะไรฮะ
งง งง จะให้เปรียบเทียบดูว่าไข่แต่ละชนิดมีความแตกต่างกันยังไงบางทีคนเราจะลืมหรือบางทีมองข้ามไปเล็กๆน้อยๆวิธีในการเลือกทานไข่
ครับ เอาฟองเล็กก่อนเลยหนึ่งฟองไข่นกกระทาเนี่ยคอเลสเตอรอลมัน
อืม
พอๆกับลูกใหญ่เลยอะหรือบางคนบอกว่ามันมากกว่าอีกอะไรเงี้ยจริงไหมฮะ
ถ้าเปรียบเทียบสมมุติน้ำหนัก100กรัมไข่แดงกับ100 กรัมกับไข่นกกระทาเนี่ยค่ะไข่นกกระทาคอเลสเตอรอลเนี่ยจะสูงกว่าไข่แดง2-3เท่าเลยทีเดียว
ครับ สูงจริงใช่ไหม
สูงจริง
ในปริมาณเท่ากัน
ถ้าปริมาณเท่ากันน้ำหนักเท่ากันเนี่ยยังไงเนี่ยสูงกว่าอย่างน้อย2เท่าชัวร์
2เท่าเลยนะ
อย่างน้อยนะคะ
งั้น 1ฟองของไข่นกกระทากับ1ฟองไข่ไก่ซึ่งใหญ่กว่าอ๋อแต่ปริมาณไม่เท่ากันนี
มันไม่เท่ากัน่น้ำหนักเขาไม่เท่ากันประเด็นคืออย่าลืมว่าไข่นกกระทาเนี่ยเราต้องทานหลายๆฟองใช่ไหมปกติแล้วมันก็จะมีสัดส่วนของไข่แดงเยอะกว่าเมื่อเทียบกับเราทานเฉพาะไข่ไก่
อ๋อ ครับ อ๋อใช่ ครับ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลก็เลยตามมาด้วย
แต่ไงก็ตามก็เทียบสัดส่วน
ค่ะ
น้ำหนักที่เท่ากัน
ใช่
นะฮะไข่นกกระทามี
อืม
คอเลสเตอรอลมากกว่า2เท่า
ค่ะ
บอกไว้อย่างนี้แล้วกัน
ง่ายๆไข่เยี่ยวม้าก็จะมี
อ้าวถัดมาไข่เยี่ยวม้าฮะอันนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ห้ามกันเยอะใช่ไหมฮะ
พยายามเลี่ยงเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเขาก็ใส่สารถนอมอาหาร ซึ่งคือดินประสิวนะคะ
อ๋อ
นานๆทานครั้งก็คงไม่มีปัญหา
แต่ในกระบวนการผลิตของบางเจ้าเนี่ยอาจจะไม่มีพวกดินประสิวหรือว่า
มันก็คงไม่ให้รสชาติหรือสีหรืออะไรที่มันเป็นไข่เยี่ยวม้าอีก
สาร เนาะมันก็จะไม่ใช่อีกใช่ไหม
เดาว่าอย่างนั้นนะคะซะว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องเป็นหนึ่งในสารเคมีที่เขาจะต้องใช้อะในเลี่ยงไม่ได้
ฮะ ครับ งั้นแนะนำว่าอย่าบ่อย
อย่าบ่อยนานๆนะโอเคไม่มีปัญหา
ครับก็2ปีหนอะไรเงี้ยก็จะดี
ค่ะ ได้อยู่
<laughs> ไข่เค็ม
<laughs> อันนี้เราโอ้โหข้าวต้ม
โอ้ กับไข่ ข้าวต้มจะยำไข่เค็มหรือไข่เค็มแต่ก็เค็มอ่ะใช่ไหม
บ่อยมาก จริงมันมีอยู่ในเยอะมากใช่ประเด็นคือเขาเค็มเพราะฉะนั้นโซเดียมเยอะ
ฮะ ครับ
เราก็ยังอยากให้เลี่ยงอยู่อะไรที่เราอยากให้เลี่ยงก็คือโซเดียม
ครับ
นานๆทีก็เหมือนกันไม่มีปัญหา
ฮะ แต่ก็ขอให้รู้ว่าพอมีเคมีมากเข้าไปมีน้ำมันเพิ่มเข้าไปมันก็มีผลต่อร่างกายทั้งนั้น
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดยังไงอย่าลืมไข่ไก่หรือไข่ที่สดดีที่สุด
ครับ ครับเอาละมาถึงเมนูไฮโซของเราวันนี้ซูเฟล่
นะคะ จะได้ไม่ปรุง เย่ ซูเฟล่วันนี้เราจะทำซูเฟล่แฮมชีส
ครับ ซูเฟล่เนี่ยมันเป็นขนม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะเป็นยังไงฮะพอมาทำกับไข่
คอนเซปต์เดียวกันคือซูเฟล่ก็คือเขาตีไข่ขาวให้มันฟูก่อนเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในตัวของเหลวแล้วนำไปอบ
อ๋อฮะ
มันก็จะขึ้นมาเป็นแท่งฟูๆแบบเบาๆดูน่าทาน
อ๋อ ครับ
เอาคอนเซปต์นั้นนะคะมาทำของคาวได้เหมือนกัน
ครับแต่เห็นเราแยกไข่แดงกับไข่ขาวเอาไว้ออกจากกัน
ค่ะ นั่นคือวิธีการทำเพราะว่าเราต้องเอาไข่ขาวแยกมาตีให้ฟูก่อนแล้วค่อยใส่กลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เหรอฮะ
ใช่ดูงงๆนะเหมือนโยนเข้าไปฮะ
ถ้าใส่ <laughs> โอเคแล้วมีใส่อะไรเพิ่มอีกฮะเหลืองๆนี่คืออะไรฮะ
อันนั้นเป็นชีสนะคะน่าจะเป็นเชดดาร์ชีสธรรมดา
ชีสนะฮะ เชดดาร์ชีส
ค่ะ
กับ
อันนี้น่าจะเป็นแฮมไก่
แฮมไก่เทอร์กี้ไก่งวงเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ลงมือเลยดีกว่าฮะ
ได้เลย
ทำไงฝั่งนู้นต้องตีใช่ไหม
น่าจะตีไข่ขาวก่อนนะคะ
เชิญจันซ่า
อันนี้เราแยกไข่ขาวอยู่ที่ไข่ประมาณ6 ฟอง
6 ฟองอ้าวไข่แดงนี่ก็เหมือนกันสิฮะ
นะคะเพราะว่า 6ฟองใช่อันนี้น่าจะทานได้ทั้งครอบครัวและเกินเลยบวกๆอาจจะได้เพื่อนบ้านด้วย
6 ฟอง <laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> ได้เยอะอยู่
ครับ
อันนี้ก็เทลงไปเลย
ฝั่งนั้นตีไข่ขาวฝั่งผมตีไข่แดงไหมฮะ
ได้ค่ะ
เอาไข่แดงเนี่ยนะฮะ
ไข่แดงค่ะ
แยกออกมาแล้วก็มาตีเลย นี่ตีให้แบบเข้ากัน
คือตีให้เข้ากันเฉยๆนะคะ ปรุงด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อย
อ๋อได้ได้ ปรุงด้วย
เกลือพริกไทย
เกลือพริกไทยปริมาณนี้ก็กะเอานะฮะ
ค่ะ
พริกไทย ไทยขอเยอะหน่อย
เข้ากันแล้ว
ไข่แดงพร้อมครับ
ค่ะอันนี้เราจะทำไข่ขาวละ
อ่า
เราก็จะตีให้ตั้งยอด นะคะ
ตั้งยอดนะฮะ
ตั้งยอดเริ่มจากช้าๆก่อน
แล้วก็แรงขึ้นเร็วขึ้น
เวลาถูกสอนถ้าเขาต้องให้เอาหัวไปลองด้วยนะสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อเหรอ เหรอไหนลองสิ เอาหัวลอง
<laughs> เอาไม่เสี่ยงแล้วกันนะคะแต่ประเด็นก็คือคว่ำแล้วก็ไม่หลุดออกมาแน่อันนี้ก็คือโอเคแล้วพร้อมนะคะจากนั้นก็คือเราเอาไข่แดง
<laughs> กลายเป็นหัวขาว โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับ จากนั้น ครับ
มาตะล่อมเบาๆใส่ในไข่ขาวหลักการคือต้อง
เทลงไปเลย
ทีละนิดประเด็นคือต้องเบามือแล้วค่อยๆตะล่อม
อ๋อสีดูน่ากินนะเนี่ย
หลักการคือเนี่ยค่ะค่อยๆ
อ๋อฮะให้มันเข้าเนื้อไป
โฟลดแบบพับมันอะ ใช่ค่ะแต่เราไม่อยากให้อากาศในไข่ขาวเนี่ยมันยุบเพราะฉะนั้นถ้าคนแรงๆเนี่ยมันก็จะยุบตัว
มัน อ๋อ ใช่ใช่ใช่งั้นก็ต้องเบา
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเบาๆ อันนี้พอเราเห็นแล้วว่า
ๆเริ่มเข้า
เขาเข้ากันแล้วแต่ว่ายังฟูอยู่เห็นไหมคะมันไม่ได้แบนเราพยายามตะล่อมอยู่
ใช่ใช่ใช่ ยังเป็นฟองฟองอยู่
โอเค
อือหือ
เสร็จเรียบร้อย
ฝั่งนี้ทำอะไรต่อฮะ
ก่อนที่เราจะนำไข่ใส่เข้าไปเราก็ต้องทาเนยในภาชนะที่เราจะนำอบก่อน
อืม เนย
อันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเราทำไม่ดี
จะเป็นไงฮะ
ซูเฟลมันก็จะไม่ฟูเพราะว่ามันจะติดคือถ้าฟูมันจะต้องแบบเหมือนไม่ติดอะไรเลยรอบด้านแล้วก็จะฟูขึ้นไงฮะ
อ๋อ อืมอืมอืม ฟูขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้ามันแบบไม่ลื่นไหลหรือว่ามันแห้งเนี่ยมันก็จะแงะติดเลย
อืม ถูกดึงเอาไว้ด้วย
ประมาณนั้น
ภาชนะที่แห้งไม่ได้ทาเนยอาจารย์ซ่าครับ
ค่ะ ที่แห้ง ค่ะ
ปริมาณไขมันที่คนเราควรจะได้รับในแต่ละวันเนี่ยควรจะสักประมาณเท่าไหร่
ก็จะแนะนำอยู่ที่ว่า ไม่เกิน 10% ของพลังงานซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแล้วประมาณเท่าไหร่มันเป็นอะไรที่เดายาก
ใช่บอก บอกมาเป็นช้อนเลยได้ไหมกี่ช้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาไม่ค่อยมีคำแนะนำแบบนั้นเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในตัวน้ำมันที่เราทำอาหารอย่างเดียวมันอยู่ในทุกๆอย่างซึ่งมันแทรกซึมเนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีมันมาแปลงมาเป็นตัวน้ำมันช้อนชาบางทีมันเหมือนจะหลอกเรานิดๆเพราะฉะนั้นยังไงน้ำมันเนี่ยเราต้องการนะคะโดยเฉพาะกรดน้ำมันจำเป็นที่ไปบำรุงหัวสมองเป็นโอเมก้าจะเป็น
เหรอฮะ อ๋อ ใช่ใช่ อื ม ฮะ อืม
ไขมันที่ต้องไปสร้างพวกฮอร์โมนหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าถ้าเราจะให้เลือกน้ำมันเนี่ยเราก็ต้องทานแต่ขอให้น้อยที่สุดแล้วมาจากแหล่งที่เหมาะสมกับเราซึ่งเราก็จะแนะนำอะไรที่มาจากพืชตลอดนะคะน้ำมันพืชเอยถั่วเอยอะโวคาโดเอยหรือว่าเป็นไขมันจากปลาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็เป็นแหล่งที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด
อ้าวแล้วทำไมฮะจากเนื้อสัตว์อื่นๆมันจะ
มันจะมีคอเลสเตอรอลหรือไขมันอิ่มตัวเยอะ
ถ้าไขมันจากเนื้อสัตว์อื่นๆจะมีไขมันอิ่มตัวสูงคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ เราก็จะนำไปสู่โรคต่างๆเช่นโรคหัวใจนั่นเอง
ครับ
นะคะ
แล้วเราก็จะใส่ชีสลงไปอันนี้มีไหมฮะ
ค่ะ อันนี้มีเล็กน้อย เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าใส่เยอะมาก
ครับ
หรือ
ได้ครับ
เราไปเลือกชีสแบบ low fat ไขมันต่ำก็ได้
นี่ไม่ใช่มะม่วงนะฮะ
เหมือนกันเนาะ
<laughs> นี่ชีสนะหอมมากหอมมาก
ค่ะ
ใส่
อันนี้เราก็ใส่นะคะเรียงตามที่คือกะปริมาณว่าสูตรนี้เราจะทานประมาณกี่คนแล้วเราก็ลองกะดูซิว่าคนหนึ่งเราจะทานประมาณเท่าไหร่กี่ช้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะแค่ไหนครับ อ๋อ เอาไปคนละสักแค่นี้แล้วกัน
ใช่มันก็เยอะอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะละลายอยู่ดีนะคะ
งั้นเราใส่ อ๋อ ผมใส่ลง
น่าจะพอละ
จากนั้นแฮมไก่
เหมือนกันอันนี้เราก็กะพอประมาณนะคะ
ให้กระจายอยู่นะ
ค่ะ โอเค
พร้อม
พร้อม อันนี้ happy แล้วเราก็นำไข่ของเราเนี่ย
ครับ
ไปลงในหม้อได้เลย
พร้อมรับไข่ ได้ทั้ง3ถ้วยนะเล็กใหญ่
ค่ะ <laughs> อันนี้เราไปฝากเพื่อนบ้านและคนทั้งหมู่บ้านได้ด้วย
ได้เลยนะฮะ
ได้เลย เพราะฉะนั้นเราปรับปริมาณไข่เราได้นะคะขึ้นอยู่ว่าจะทานประมาณกี่คน
ครับ เอาละจากนั้นเข้าเตาอบ
เข้าเตาอบค่ะ ที่ประมาณ 220 องศานะคะ เป็นไฟบนล่างบวกพัดลมก็ได้
ครับ
สัก 5-6 นาทีก็น่าจะสุกแล้วให้สังเกตดูแป๊บเดียวค่ะใช่
เท่านั้นเอง 5-6นาทีเองนะฮะ
เราวอร์มเตาไว้แล้วนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะ
ใช่ครับ
ใส่ได้เลย โอเค
รอเวลา 5-6 นาที
ได้ยังคะ 5-6 นาที พี่เช็ค
อุ้ย
เป็นไงคะ
อย่างนี้เลย
อลังการงานสร้างซูเฟล่
ซุปเฟล่แล้ว
เห็นไหม
เปิดเลยนะฮะ
ไหนอะ
ดูสิกันซ่า
อุ้ยไฮโซ ดูดีมีสไตล์
ซุปเฟล่โอ้โห ฟูมากเลยอ่ะ นี่
ว้าว อุ้ยเหมือนขนมเลยอะ แจ๋วมาก
แต่งหน้าก่อนนิดนึง
แต่งหน้าค่ะแน่นอนให้ยิ่งน่ารับประทานไปมากกว่านี้ โอเคนะ
ก็ดูเป็นไม่ได้ดูเป็นขนมไง
อินเตอร์ ได้ค่ะ
เรียบร้อย อยากจิ้มอ่ะ อยากจิ้มลงไปว่าเป็นยังไงอ่ะ
มาก อย่าจิ้มหาชีสกับแฮม
<laughs> ซะเลยสิ
<laughs> ดีเลยค่ะ
เสิร์ฟกับอะไรฮะขนมปังเหรอ
เป็นขนมปังบาเกตอะไรก็ได้นะคะ
ฮะ
ก็มีขนมปังให้คาร์โบไฮเดรตนั่นเอง
เนื้อในจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
เป็นเบาๆ
นี่ ควันฉุยหอม กลิ่นก็เหมือนไข่เลยอ่ะเหมือนกลิ่นคล้ายๆคล้ายๆไข่ตุ๋นแต่ว่าเนื้อไม่เหมือนกันแน่เนื้อจะเบากว่า
โอ้ของซ่ามีชีสละลายด้วย ดู
หอมชีส แล้วเนื้อไข่เบา เนาะ
เพลินมากเลยอ่ะ รสชาติก็ไม่เค็มมากจริงๆแล้วนะคะก็เป็นรสชาติเบาๆไฮโซ
อร่อยเลย โอ้โห มาก
เอาไปทำอวดชาวบ้านก็ได้นะเนี่ยใครจะคิดใช่
ใช่ครับนี่ก็คือไข่ที่สามารถปรุงได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับแล้วก็ดัดแปลงได้หลากหลายไม่ใช่ว่ามีแค่ไข่ต้มไข่ตุ๋นอะไรไม่ใช่แค่นั้น
ค่ะ ใช่แล้ว
นะฮะมาฝากกัน2เมนู
ค่ะ
จากนี้จะไปดัดแปลงเพิ่มเติมก็ได้ข้างในจะใส่อย่างอื่นที่นอกเหนือจากชีสหรือแฮม
เปลี่ยนได้ตามใจฉันเลย
เช่นไส้กรอกได้ไหมฮะ
ได้อยู่นะคะเป็นไส้กรอกหั่นเล็กๆได้อยู่ค่ะ
จะได้เข้ากัน ก็ได้เหมือนกัน เวลาหมดแล้วฮะ
เสียดายจังเลย
แต่ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนพร้อมกับซูเฟล่
ซูเฟล่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญฮะ
วันนี้นะคะเราก็จะมีการกระชับสัดส่วนของร่างกายนะคะ
อืม
แล้วก็มีการออกกำลังกายหน้า หรือบางคนเรียกโยคะหน้าเอ๊ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อ๋อวันนี้ทำแบบโยคะหน้าด้วย
เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราเริ่มด้วยการกระชับสัดส่วนก่อนดีไหมคะน้องข้าวตู
โอ โอเคค่ะแล้วส่วนไหนที่มักจะเป็นปัญหาของผู้หญิงอะคะอาจารย์